ตม.ไทยหรือเจ้าหน้าที่ไทยเอาจริงล่าสุดเนาะทั้งคนกัมพูชาเนาะหรือว่าเรียกง่ายก็คือเขมรเนาะที่ล่าสุดที่ออนได้ลงคลิปไปว่าตะคอกก็คือเพราะว่าปิดถนนเนาะเดินขบวนคนทำให้คนไทยได้รับได้รับความเดือดร้อนคนไทยมาเตือนแต่มาตะคอกด่าคนไทยแล้วอีกเมื่อวานนี้ก็หาว่าคนไทยเนาะหาว่าคนไทยเอาภาษากัมพูชามาใช้ตัดหัวหรือว่าเอาภาษากัมพูชามาดัดแปลงเป็นภาษาไทยโอ้โหสบายดีสวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านวันนี้มาพบมาพ้อกับออนเช่นเก่าเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะวันนี้ออนก็จะมานำเสนอเรื่องราวเนาะล่าสุดนะ พี พี เอฟ ซี เนาะล่าสุดตม.ไทยเอาจริงจับจริงส่งกลับประเทศจริงเมื่อแรงงานต่างด้าวเนาะมาทำงานผิดกฎหมายผิดกฎหมายที่ไทยไม่ว่าจะเป็นไซต์งานก่อสร้างไม่ว่าหลายๆสถานที่เนาะเขาก็กำลังกวาดล้างอยู่เพราะว่าพวกปากดีทั้งหลายทำให้คนไทยเขาออกมาปกป้องตัวเองเนาะล่าสุดเดี๋ยวออนจะขึ้นคลิปให้ดูนะคะ พี พี เอฟ ซี เนาะแต่อาจจะไม่อ่ะอาจจะไม่ได้ได้ให้ยินเสียงนะเพราะว่าบางครั้งก็อาจจะติดเนาะอาจจะเบลอหน้าบ้างบางครั้งเพราะว่าเออเราก็กลัวเนาะแล้วอย่างที่ออนบอกเนาะถ้าเขาอยู่แต่เขาไม่ว่ายังไงอะไม่ออกมาด่าไม่ออกว่าไม่ออกมาอ้างโน่นอ้างนี่ว่าเป็นของตัวเองเอ่ยเป็นของอย่างโน้นอย่างนี้เอ่ยก็ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะแต่ว่าเมื่ออยู่ดีไม่ว่าดีเนาะเขาออกมาอือหืออย่างที่เราเห็นเนาะคือมาทำให้เขาเดือดร้อนเขาก็คือบอกเลยเนาะอันดับหนึ่งนะการประท้วงอะไรก็แล้วแต่รู้อยู่ว่าคนไทยเนาะเขาก็สิทธิเสรีเนาะเท่าเทียมให้ให้สิทธิ์ทุกคนนะต่างด้าวก็ได้สิทธิ์เนาะแต่ว่าเมื่อคุณได้สิทธิ์ไปแล้วคุณเหิมเกิมคุณไม่อยู่ในกฎระเบียบก็คืออยู่ไม่ได้อยู่ในข้อตกลงกันที่เขาตกลงว่าเออมาทำงานก็มาอยู่แบบว่ามาอยู่สงบสุขมาอยู่หามาหาตังส่งเงินกลับบ้านเนี่ยคนไทยเขาว่ายังไงอ่ะเขาสนับสนุนอยู่แล้วเนาะสนับสนุนอยู่แล้วแต่เนื่องจากว่าคุณมาแล้วคุณมาทำตัวกลางมาทำตัวให้ว่ายังไงอะทำให้ประเทศเขาอะได้รับความเดือดร้อนทำให้เจ้าของประเทศคนในประเทศเขาอะได้รับความเดือดร้อนเขาก็ต้องเอาจริงเอาจังก็เป็นเรื่องปกติของเขาจะว่าเขาก็ไม่ได้นะใช่ไหมคะ พี พี เอฟ ซี จะจะมาว่าเขาก็ไม่ได้เพราะว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้องคนในประเทศของเขาอันดับหนึ่งเนาะที่ว่ายังไงอะที่บอกว่า ออกมาตะคอกนี่แหละเนาะ ออกมาตะคอกใส่ เพราะว่าตัวเองแบบเดินขบวนแบบคนเยอะมากมายเนาะ ทำให้เขาได้รับความเดือดร้อน เขาก็ออกมา แค่ออกมาเตือนแค่นั้นเองว่าเอ้ยหนู ทำไมทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะพูดดีๆแต่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ โอ้โห ขึ้นเลยค่ะ วัยรุ่นเนาะ ขึ้นเลยทั้งตะคอกทั้งอะไรใส่เสียงดังมหาดัง คือคนไทยทุกคนเขาเป็นหนึ่งใจเดียวนะ ถึงเขาจะทะเลาะกันบ้าง แต่ถ้าเมื่อไหร่ ที่ทำที่คนชาติอื่นนะ มาทำให้คนชาติเขาได้รับความเดือดร้อน เขาก็พร้อมที่จะปกป้องกันนะ ถึงเขาจะทะเลาะกันบ้างเป็นบางครั้งบางเวลา อันนี้คือคนไทยก็ต้องยอมรับ เขาพร้อมจะปกป้องกัน พร้อมจะดูแลเคียงข้างกัน อยู่เคียงข้างกัน เพราะว่าคุณมาทำให้ประเทศเขาได้รับความเดือดร้อน คนในประเทศเขามารับได้รับความเดือดร้อนแค่นั้นแหละ แล้ว อย่างที่สองก็เหมือนกันเนาะ ออกมาว่ายังว่าเออว่ายังไงอะมาบูลลี่ไทยมาเมื่อออนทำอะไรมิสแกรนด์เนาะมิสแกรนด์อ่ะ ว่าเออคนนี้ไม่สวยอย่างนั้นอย่างนี้โอ้คือมันหลายคนนะพี่พี เอฟ ซี มันหลายคนมากออนอยากเสนอแบบโอ้โหแต่ละคลิปออนก็เคยลงเคยเคยนำเสนอเลยนะมันหลายคนมากๆแต่ละคนบอกอืมฉันน่ะไม่เป็นไรหรอกหน้าตาก็อย่างนั้นมาประกวดได้ยังไงโอ้โหไปดูหน้าตัวเองเลยก่อนออกมาพูดแล้วก็อีกคนหนึ่งเนาะ ไม่ต้องมาจับหนู หรอกค่ะ ไม่ต้องมาไล่หนูกลับประเทศรอคุณเป็นนายกค่อยมาไล่อ่า อันนี้ก็เหมือนกันเนาะคือคนไทยก็จัดการไปเรียบร้อยแล้วค่ะรู้แบบ คนหนึ่งมาพูดเนาะจนแบบเขารู้เลยเนาะเขารู้เลยว่าที่อยู่ที่ทำงานที่ที่ไหนได้อะไรรู้ไหมคะ ที่บอกว่าไม่รัก ไม่ชอบประเทศไทยเรียกคนไทยว่าเสียบสุดท้ายรู้ไหม สุดท้ายทำงานที่ไทยจ้าเนาะยังไงก็พึ่งพาประเทศไทยจ้าคือออนบอกเลยแรงงานหลายๆคนเนาะอย่าซุมอย่าคิดจะมาปากดีอย่าคิดจะมา ว่ายังไงอะ เป็นแบบทำตัวเองเป็นใหญ่โตว่าเออฉันอ่ามีอย่างโน้นอย่างนี้ฉันมีบัตรอย่างโน้นไม่ใช่พูดชนชาติอื่นหรอกค่ะลาวเองก็เหมือนกันเนาะหลายๆคนบอกอ่าหลายๆคนก็บอกว่าอ่าก็จะมีสาวลาวหลายๆคนออกมาพูดเอ้ยทั้งเน็ตประเทศไทยไม่ดีสาวลาวว่าเน็ตประเทศไทยไม่ดีอย่างว่าอย่างนี้แล้วก็อะไรอีกนะ ทำงานที่ประเทศไทยมันเหนื่อยจังเอออันนี้คนลาวเนาะแล้วก็อีกคนนึงก็บอกว่าเฮ้ยวันละสี่ร้อยอ่ะทำงานไม่พอกินหรอกเออทำงานที่ไทยวันละสี่ร้อยไม่พอกินเอออันนี้ก็สาวลาวทั้งสามคนเลยค่ะออกมาพูดเนาะ เลยทำให้แบบทั้งชาวเน็ตไทยชาวเน็ตลาวหรือแรงงานลาวพวกอ่อนน่ะ บางคนก็อาจใช้โซเชียลเนาะเขาก็ไปถล่มถ้าไม่พอกินก็กลับเชิญกลับไปบ้านจ้าไม่มีใครบังคับจ้าเออนี่แหละค่ะเหตุผลที่ว่ายังไงถึง จะ จะอยู่ก็อยู่แบบสงบเสงี่ยม อย่าจะมาจองหอง หรืออย่าจะมาเหิมเกริมทำตัวเองเป็นใหญ่ ถ้าอยากประท้วงหรืออะไรทั้งสิ้น กลับไปประท้วงที่ประเทศตัวเองไม่มีใครว่าอะไร นี่แหละค่ะ สิ่งที่ว่าทำให้คนไทยเขาคิดเห็นว่าเฮ้ยเราจะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้วนะ และปัจจุบันนี้เนาะต่อทั้งตมไทยเนาะเขาก็รวบรวมจับวันหนึ่งไม่รู้ได้กี่ร้อยคนนะคิดเอาแค่นั้นแหละ วันวันหนึ่งไม่รู้ได้กี่ร้อยคน เขาจับแรงงานเถื่อน จะเอาจริงเอาจังนั่นเองเนาะเขาเริ่มจะเอาจริงเอาจังเขาจะไม่ปล่อยผ่านไว้แล้ว เพราะว่าพวกปากดีทั้งหลายที่ออกมาพูดให้เขา แล้วอีกอย่างเนาะอีกอย่างหนึ่งก็คือเขามาปกป้องคนในประเทศของเขานั่นเอง อยากให้เข้าทำแบบว่าอยากให้ทำบัตรแรงงานอย่างถูกกฎหมายนั่นเองก็คือเข้าระบบทั้งหมดนั่นเองเนาะไม่เขาไม่อยากให้อ่าเป็นแรงงานเถื่อนคือหลายๆสิทธิ์เพราะว่าถ้าได้เข้า เอ็ม โอ ยู หรือเป็นแรงงานที่ก็จะมีสิทธิ์มากมาย เพราะอยู่ไทยเนาะก็จะมีสิทธิ์รักษาฟรีอ่ะแล้วก็คลอดลูกเนาะก็มีคือสิทธิ์แบบว่ายังไงอะสิทธิ์ประกันสังคมคือเท่าเทียมกับคนไทยเลยอะนั่นแหละเขาก็อยากให้ได้สิทธิ์นั้น แต่ที่แน่ ๆ คือคนที่ออกมาด่าออกมาพูด ยังไงยังไงก็หนีไม่พ้นประเทศไทยจ้ะพี่พี เอฟ ซีจ๋าเหมือนเมื่อวานนี้ออนลงคลิปอ่ะ คนที่มาว่าภาษาเนาะเหมือนที่ว่า อ่าว่ายังไงอ่ะ เอาภาษาว่าไทยมา เอาภาษาเขมรมาดัดแปลงเป็นภาษาไทย เออ มาดัดแปลงเป็นภาษาไทย โอ้โห ออกมาพูดอย่างง้นอย่างนี้ เขาก็จะไม่เรียกคนไทยเขาเรียกว่าเสียมเนาะ แต่ว่าเขาอยากให้คนไทยโกรธ แต่ที่แน่ๆคนไทยไม่โกรธไม่อะไรคือ ยิ่งสงสารเขาด้วยซ้ำที่เขาออกมาจากไหนแล้ว ที่สำคัญก็คือภาษาไทยเป็นคือเป็นภาษาที่ว่ายังไงอะที่แบบทุกคนเขารู้จัก แล้วเวลาพูดนะ ก็ไม่พูดภาษาเขมรจ้า ก็พูดภาษาไทยล้วนๆก็คือมี เอฟ ซี บอกว่า ขนาดมาว่าคนอื่นเนาะยังไม่พูดภาษาตัวเอง เคยเลยได้รู้เลยว่า ภาษาใครมีอิทธิพลมากมากใน ในโลกนี้เนาะก็คือภาษาไทยนั่นเอง เพราะว่าขนาดพูดยังพูดภาษาไทยไม่หนำซ้ำอาจจะทำงานที่ไทยด้วยมั้งค่ะพี่พี เอฟ ซี เนาะสงสัยอาจจะอีกไม่นานหรอก ก็จะมีพี่พี เอฟ ซี หลายหลายคนอาจจะตามตัวถึงนั่นแหละ เพราะว่ามากล่าวหาคนไทยว่าภาษาไทยเป็นภาอ่าเป็นภาษาเขา ไปเอาภาษาเขามาดัดแปลงอ่าที่จริงแล้วภาษาไทยมีตั้งหลายร้อยปีแล้ว แต่เขาก็เกิดไม่กี่ปีเขาก็หาว่าอย่างง้นอย่างนี้เนาะที่สำคัญนะ สงสัยเขาถูกสอนมาให้เกียรติคนไทยเนาะ อย่างที่ออนรู้ๆไปเออสงสัยเขาถูกสอนมาให้เกียรติ แต่ว่าก็น่าสงสารนะพี่พี เอฟ ซี เนาะคนไทยเขาไม่ได้คิดอะไรเขาใช้ชีวิตของเขามีความสุขหาเงินตื่นมาทำงาน มีการแบ่งปันมีน้ำใจเนาะเขาไม่ได้คิดอะไรไม่คิดโกรธหรือที่โรงเรียนเว้ยที่โรงเรียนก็เหมือนกันอ่ะสอนให้อภัย สอนให้รู้จักแบ่งปันเนาะสอนให้การอภัยของคนอื่นนะ ทั้งที่อ่ะถือศาสนาพุทธแต่ว่าเขาอาจจะถูกสอนมาให้เกียรติคนไทยโดยตรงนะ คิดว่านะ ค่ะคลิปนี้เนาะออนก็ต้องขอตัวลาไปเป็นเท่านี้นะคะ พี พี เอส ซี เนาะที่หลักๆ คือออนอยากบอกคือ ไม่รักไทยเกลียดชังไทย แต่ว่ายังมาทำมาหากินที่ไทย โอ้โหหัวจะปวดเนาะ แบบคนไทยนี่ต้องรับอะไรวันวันหนึ่งไม่รู้แต่ละวันคือออนเข้าใจหัวอกคนไทยเลยว่า วันวันหนึ่งอะ มีคนไม่ชอบออกมาด่าผ่านโซเชียลอย่างโน้นอย่างนี้ แต่ว่าทำงานที่ไทยมาหากินที่ไทยนั่นเองเนาะที่สำคัญหนีไม่พ้นไทย แต่ก็ยังมาแว้งกัด คนไทยเหมือนเดิม โอเคค่ะ พี่ พี เอส ซี คลิปนี้ออนก็ต้องขอตัวลาไปเป็นเท่านี้นะคะ พี่ พี เอส ซี มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะเนาะเหมือนที่ออนบอกไหมคะ แบบคิดเหมือนออนไหมว่า ไม่ชอบเขาแต่ว่ามาหากินบ้านเมืองเขานั่นเองเนาะโอเคค่ะ คลิปนี้ขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ